เบื้องหลังความสำเร็จของคนระดับท็อป ไม่ใช่ พรสวรรค์ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ดวง แต่คือนิสัยเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นค่า และไม่เคยทำต่อเนื่องพอที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ นี่คือเรื่องจริงที่ฟังแล้วคุณจะรู้ได้ทันทีว่าทำไมนิสัยเล็กๆ ของคุณกำลังทำลายอนาคตใหญ่ ๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว และคุณจะได้เห็นว่าคนสำเร็จเขาเล่นเกมชีวิตยังไง ข้อ 1 คนเก่งชนะเพราะนิสัย คนแพ้ก็แพ้เพราะนิสัยเช่นกัน ไม่มีดวง ไม่มีปาฏิหาริย์มีแค่สิ่งที่คุณทำซ้ำทุกวันเท่านั้น ชีวิตไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเลย มันคือเกมที่คนมีนิสัยที่พาไปข้างหน้า จะค่อยๆทิ้งระยะห่าง และคนที่มีนิสัยที่ดึงตัวเองลง จะค่อยๆถอยไปเรื่อยๆ แบบไม่รู้ตัว ไม่มีใครตื่นขึ้นมาแล้วกลายเป็นคนสำเร็จ ไม่มีใครตื่นขึ้นมาแล้วกลายเป็นคนล้มเหลว มีแค่นิสัยเล็กๆ ที่คุณปล่อยให้มันลากคุณไปทางไหนมากกว่า และส่วนใหญ่มันลากลงมากกว่าลากขึ้น คุณทำอะไรซ้ำ คุณก็กลายเป็นแบบนั้น ซ้ำดีเท่ากับดีขึ้น ซ้ำแย่เท่ากับแย่ลง มันแฟร์กว่าที่คุณคิด ลองมองชีวิตแบบภาพรวม นิสัยไม่ใช่เรื่องจิ๋ว มันคือเส้นทางที่คุณยืนอยู่ จะเดินขึ้นหรือเดินลง ดูนิสัยประจำวันก็รู้แล้ว ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องเก่ง แต่เป็นเรื่องคุณกล้าทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้มันจะน่าเบื่อแค่ไหน และความล้มเหลวก็ไม่ใช่เรื่องโชคร้าย แต่มันมาจากการปล่อยให้ การเลื่อน การผัด การหนี การโกหกตัวเอง ชนะคุณทีละวัน ทีละวัน นิสัยเหมือนน้ำหยดบนหิน วันแรกไม่รู้สึก เดือนแรกไม่เห็นผล ปีต่อมามันทำหินเป็นหลุม และนิสัยของคุณกำลังทำแบบเดียวกันกับอนาคตของคุณ คุณเพียงแค่ไม่ได้สังเกตว่ามันกัดลึกแค่ไหนแล้ว นิสัยคือคนขับรถล่องหน คุณนั่งอยู่ในรถชีวิตตัวเองก็จริง แต่คุณไม่ได้เป็นคนถือพวงมาลัย เพราะคุณยกพวงมาลัยให้ความเคยชินไปตั้งนานแล้ว คุณเลยไปที่เดิม วนที่เดิม เสียเวลาแบบเดิม แพ้แบบเดิม ไม่ใช่โชค ไม่ใช่กรรม ไม่ใช่ใครทำ เป็นนิสัยที่คุณไม่เคยจัดการ ข้อ 1 เลือกนิสัยเดียวที่กำลังทำร้ายชีวิตที่สุด แล้วหยุดมันวันนี้เลย ไม่ต้องครบทุกข้อ เอาแค่ข้อเดียวที่คุณรู้ว่ามันพาฉันลง ข้อ 2 เพิ่มนิสัยเดียวที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น 1%ในแต่ละวัน เช่น การอ่าน การทำงานที่ยาก การออกกำลังกาย เพิ่มทีละนิด แต่เพิ่มทุกวัน ข้อ 3 ตัดสิ่งล่อหนึ่งอย่าง มือถือก่อนนอน ตัดสิ่งล่อเท่ากับนิสัยดีเกิดง่ายขึ้น ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของคนเก่งกว่า แต่มันเป็นเกมของคนที่ชนะตัวเองได้บ่อยกว่า และความล้มเหลวก็ไม่ใช่เรื่องโชคชะตา แต่เป็นผลลัพธ์ของนิสัยที่คุณปล่อยให้มันชนะคุณนานเกินไป คุณจะไปต่อหรือจะวนอยู่ที่เดิม ไม่ได้ขึ้นกับฝัน ไม่ได้ขึ้นกับโชค ขึ้นกับนิสัยที่คุณเลือกปล่อยให้มันชนะในวันนี้เท่านั้น ข้อ 2 บางคนอยากสำเร็จ แต่ใช้ชีวิตเหมือนคนที่ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนอะไรเลย คุณอยากมีชีวิตใหม่ แต่ยังทำตัวเหมือนคนเดิมทุกวัน แล้วคิดจริงเหรอว่าผลลัพธ์มันจะเปลี่ยน ผมรู้ว่าคุณอยากสำเร็จนะ อยากรวยขึ้น อยากก้าวหน้า อยากมีชีวิตดีๆ แต่ลองมองตัวเองสิ ตื่นมาก็ทำเหมือนเมื่อวาน งานสำคัญก็ยังผัดผ่อน เหนื่อยก็เปิดโซเชียลหนีปัญหา มีเป้าหมายแต่ไม่แตะมันสักที พูดว่าจะเริ่มใหม่ทุกต้นเดือน แต่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเป๊ะทุกเดือน คุณรู้ว่าคุณอยากไปไกล แต่พฤติกรรมคุณกำลังบอกว่าคุณยังไม่พร้อมจะเปลี่ยน ความจริงคือ คนเราไม่ได้กลัวความสำเร็จ แต่กลัวความไม่คุ้นเคย สมองมนุษย์ถูกออกแบบให้รักความคุ้นเคย รักความปลอดภัย แม้สิ่งนั้นจะทำร้ายชีวิตก็ตาม วัฒนธรรมบ้านเราก็เสริมแบบนี้ อย่าเปลี่ยนเยอะเดี๋ยวเหนื่อย อยู่แบบเดิมก็ได้ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง ถ้าจะเริ่มต้องพร้อมก่อนนะ คำพวกนี้ทำให้คุณติดอยู่ในกรงพฤติกรรมเดิมๆ และทำให้คุณเชื่อว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่มคือทางรอด ทั้งที่จริงมันคือทางตัน ลึกๆแล้ว คุณไม่ได้ไม่อยากเปลี่ยน คุณแค่กลัวความลำบากช่วงแรก มากกว่ากลัวชีวิตล้มเหลวในระยะยาว ถ้าคุณยังพึ่งนิสัยเดิมๆ คุณจะได้ผลลัพธ์เดิมๆ แบบไม่ต้องลุ้นเลย งานเดิม เงินเดิม ปัญหาเดิม ความฝันยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน เวลาไหลไป แต่ชีวิตค้างอยู่ที่เดิม คนอื่นเดินหน้า แต่คุณย่ำเท้าในที่เดิม และที่หนักที่สุดคือ คุณจะเริ่มโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง ดวงไม่ดี ไม่พร้อม ยังไม่มีโอกาส ทั้งที่จริง ๆ แล้ว คุณไม่ได้เปลี่ยนแม้แต่นิสัยเดียวที่ขวางอนาคตคุณไว้ จำไว้ให้ขึ้นใจ ความสำเร็จไม่ได้ต้องการคนเก่ง มันต้องการคนที่กล้าเป็นคนใหม่ มากกว่าคนที่พอใจกับตัวเดิม ถ้าพฤติกรรมไม่เปลี่ยน อนาคตก็จะไม่เคยเปลี่ยน ไม่ว่าคุณจะหวังมากแค่ไหนก็ตาม ผมให้ 3 เทคนิคแบบใช้งานได้จริง ไม่สวยหรู ไม่เฟก 1. ถามตัวเองทุกเช้า วันนี้ฉันจะทำอะไรที่คนเมื่อวานไม่ทำ ให้ตอบเพียงข้อเดียวเท่านั้น และให้ทำให้เสร็จ 2. หักหนึ่งนิสัยที่รู้ว่าพาไปสู่ชีวิตเดิมๆ เช่น เลื่อนปลุก เลื่อนงาน เลื่อนการเริ่ม เลื่อนทุกอย่าง ลดเลื่อนชีวิตคุณจะเร่งขึ้นทันที 3. ตั้งกฎ 15 นาที ทำงานสำคัญ 15 นาที โดยไม่แตะมือถือ แค่ 15 นาที หนังชีวิตคุณเปลี่ยนได้เลย ลองถามกับตัวเอง คุณอยากสำเร็จจริง ๆ หรือแค่พูดไปงั้นๆ แต่ยังอยากใช้ชีวิตแบบเดิม คำตอบในใจคุณคือคำพยากรณ์ชีวิตในอีก 5 ปีข้างหน้า วันนี้เปลี่ยนแค่นิสัยเดียว แค่หนึ่งอย่าง แต่ทำให้ชนะตัวเองจริงๆหนึ่งครั้ง เล็กๆ แต่เปลี่ยน trajectory ของชีวิตได้ทั้งเส้น คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อวนลูปซ้ำแบบเดิม คุณเกิดมาเพื่ออัปเกรดเวอร์ชั่นของตัวเองทุกวัน และจำไว้การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เป็นการเปลี่ยนเล็กๆ ซ้ำๆ ที่ทำให้คุณกลายเป็นคนใหม่ ผมเชื่อในคุณ ผมรู้ว่าคุณทำได้ และผมหวังว่าพรุ่งนี้คุณจะตื่นขึ้นมาเป็นคุณที่อัปเดตแล้ว ไม่ใช่คุณเวอร์ชั่นเมื่อวาน ข้อ 3 คนธรรมดาใช้เวลาไปกับการบ่น แต่คนสำเร็จใช้เวลาไปกับปรับทีละ 1%เคยสังเกตไหม คุณบ่นเก่งขึ้นทุกปี แต่ชีวิตคุณไม่เคยดีขึ้นตามเลยสักนิด ผมรู้ว่าคุณเหนื่อย คุณเครียด คุณอยากให้ชีวิตดีขึ้น แต่ลองฟังผมนะ คุณบ่นรถติด คุณบ่นงานหนัก คุณบ่นเงินไม่พอ คุณบ่นคนรอบตัว คุณบ่นว่าโชคไม่เข้าข้าง แต่หลังจากบ่น คุณก็ยังตื่นเวลาเดิม ทำงานด้วยนิสัยเดิม คิดแบบเดิมที่ทำให้ชีวิตคุณค้างอยู่ที่เดิม และที่เจ็บกว่านั้นคือ คุณใช้คำพูดสร้างเหตุผล แต่ไม่เคยใช้มันสร้างนิสัยที่จะช่วยคุณจริง ๆ ความจริงคือ คนเราบ่นเพราะมันสบายกว่าการปรับตัว บ่นเท่ากับระบายอารมณ์ทันที แต่ปรับตัวเท่ากับต้องสู้กับตัวเอง วัฒนธรรมของเราก็สนับสนุนแบบนี้ด้วย โตมากับประโยคประมาณว่าบ่นไปเถอะ เดี๋ยวก็ชิน ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ คนอื่นเขาก็ย่ำแย่เหมือนกัน เลยทำให้คุณรู้สึกว่าการบ่นคือการจัดการปัญหา แต่จริงๆ แล้วมันคือการหนีปัญหานั่นแหละ บ่นเท่ากับปลอบใจตัวเองชั่วคราว ปรับตัวเท่ากับเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ และสมองของคุณคุ้นเคยกับความรู้สึกสบายชั่วคราวมากกว่า เลยเลือกบ่นซ้ำๆแทนที่จะลงมือทำ อยากให้คุณคิดดีๆ นะ ถ้าคุณยังบ่นมากกว่าปรับ คุณจะได้ชีวิตแบบนี้ไปอีก 5-10 ปี โดยไม่ต้องเดาเลย รายได้เท่าเดิม โอกาสเท่าเดิม ความเครียดเท่าเดิม และที่เจ็บสุด ศักยภาพของคุณก็ยังถูกดองไว้ที่เดิม ในขณะที่คนที่ไม่บ่นแต่ปรับวันละ 1%เขาจะทิ้งคุณไว้ข้างหลังแบบมองไม่เห็นฝุ่น เพราะความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากก้าวใหญ่ แต่มาจากการไม่เสียเวลากับการบ่นทีละเล็กทีละน้อย ปากที่ใช้บ่นถ้าเอาไปใช้ถามตัวเองว่า ฉันปรับอะไรได้บ้างวันนี้ คุณจะรวยขึ้น เร็วขึ้น และก้าวหน้าแบบที่คุณไม่เคยเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ ความสำเร็จแพ้คนบ่นแต่แพ้ไม่สู้คนที่ปรับวันละนิดจริง ๆ ผมให้ 3 เทคนิคที่ฆ่านิสัยบ่นได้จริง 1. สังเกตตัวเอง 1 วันว่าคุณบ่นเรื่องอะไรบ่อยที่สุด เขียนลงกระดาษเพื่อให้เห็นว่าคุณไม่ได้บ่นเพราะปัญหา แต่บ่นเพราะนิสัย 2. ตั้งคำถามใหม่แทนการบ่น แทนที่จะพูดว่าทำไมมันแย่จัง ให้ถามว่า ฉันปรับอะไรได้ 1%ภายในวันนี้ 3. ตั้ง challenge 7 วัน ห้ามบ่นให้ปรับ ทุกครั้งที่กำลังจะบ่นให้หยุด 2 วินาที แล้วเปลี่ยนเป็นลงมือทำอย่างใดอย่างหนึ่งทันที คุณจะตกใจว่าชีวิตเปลี่ยนแค่ไหนใน 7 วัน ถามกับตัวเองตอนนี้ ผมบ่นเพราะมันช่วย หรือผมบ่นเพราะมันง่ายกว่าเปลี่ยน ตอบในใจแบบไม่ต้องโกหก คุณจะเห็นความจริงของตัวเองทันที เริ่มจากเรื่องเดียว แค่เรื่องเดียวพอ วันนี้งดบ่นหนึ่งเรื่องแล้วปรับหนึ่งอย่างแทน อย่าเริ่มใหญ่ เริ่มเล็ก แต่เริ่มจริง คุณมีพลังมากกว่าที่คุณเชื่อ และคุณไม่ได้ห่วยอย่างที่คุณคิด แค่คุณปล่อยให้นิสัยบ่นขโมยศักยภาพของคุณไปเฉยๆ ถ้าคุณเปลี่ยนจากบ่นเป็นปรับ แม้แค่วันละ 1%เส้นทางชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแบบไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ ผมเชื่อว่าคุณทำได้ และวันนี้ผมอยากให้คุณเริ่มชนะตัวเองสักครั้ง พรุ่งนี้คุณจะภูมิใจในตัวเองกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้แน่นอนครับ ข้อ 4 ชีวิตส่วนใหญ่ไม่ตัน แค่เจ้าของชีวิตดื้อและขี้เกียจเกินกว่าจะสร้างนิสัยใหม่ คุณรู้ไหม หลายครั้งชีวิตไม่ได้ตันหรอก แต่ตัวคุณเองนี่แหละที่ดื้อเกินไป ขี้เกียจเกินไป และไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยสักที ผมรู้ว่าคุณกำลังรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันถึงไปต่อไม่ได้ ทำไมผมพยายามแล้วแต่ไม่ดีขึ้น แต่ลองจับภาพนี้ดู คุณรู้ว่าต้องตื่นเช้า แต่ก็ยังเลื่อนปลุก คุณรู้ว่าต้องออกกำลังกาย แต่ก็บอกตัวเองว่าเหนื่อย คุณรู้ว่าต้องเลิกไถมือถือก่อนนอน แต่ก็ทำทุกคืน คุณรู้ว่าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง แต่ก็ใช้คำว่า เดี๋ยวก่อน ปิดทุกประตูของชีวิต แล้วคุณก็สรุปว่าชีวิตผมตัน ทั้งที่จริง ๆ แล้ว นิสัยคุณต่างหากที่ตัน ความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากยอมรับคือ คนเราไม่ชอบเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะมันยาก แต่เพราะมันทำลายความคุ้นเคยที่สมองรักที่สุด สมองของคุณถูกโปรแกรมมาให้เลือกสิ่งที่คุ้นเคย เพราะมันปลอดภัยกว่าการเริ่มต้นใหม่ สังคมก็ยิ่ง spoil คุณด้วยประโยคแบบทำเท่าที่ไหวก็พอ ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ อย่าฝืน เดี๋ยวเหนื่อย ประโยคพวกนี้ทำให้คุณดื้อทำให้คุณเชื่อว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็อยู่ได้ ทั้งที่ความจริงคือ อยู่แบบเดิมนี่แหละที่ทำให้ติดลม และขี้เกียจไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนแย่ แต่เพราะสมองเลือกเส้นทางที่ใช้พลังน้อยที่สุด เส้นทางที่ง่ายที่สุด เส้นทางที่สบายที่สุด แม้มันจะเป็นเส้นทางที่พาคุณวนลูปชีวิตก็ตาม ถ้าคุณยังดื้อกับนิสัยเดิมๆ คุณจะได้อันดับต่อไปแบบอัตโนมัติ รายได้เท่าเดิม โอกาสเท่าเดิม ความก้าวหน้าเท่าเดิม ความเครียดมากกว่าเดิม และที่หนักที่สุดคือ คุณจะเริ่มเชื่อว่า คุณไม่คู่ควรกับความสำเร็จ ทั้งที่จริง ๆ คุณแค่ยังไม่ปล่อยให้นิสัยดีๆ เกิดขึ้นในตัวเองเลยสักอย่างเดียว จำไว้ให้ดีนะ ชีวิตไม่ได้พังเพราะโลกใจร้าย แต่พังเพราะนิสัยเดิมๆ ที่คุณเอื้อให้มันอยู่รอดทุกวัน คุณไม่ได้แพ้โลก คุณแพ้นิสัยตัวเองที่คุณปกป้องมาตลอดต่างหาก ผมให้ 3 วิธีที่ใช้ฆ่านิสัยเดิมๆ ได้จริง 1. ทำสิ่งที่คุณไม่อยากทำที่สุดเป็นอย่างแรกของวัน คุณจะเปลี่ยนระดับพลังตัวเองทั้งวันทันที 2. ตั้งเวลาทำงานแบบห้ามแตะมือถือ 25 นาที เทคนิคเดียวแต่เปลี่ยนประสิทธิภาพชีวิตคุณได้แบบชัดเจน 3. เขียนนิสัยที่ต้องการเปลี่ยนออกมา1ข้อ และทำมันให้ได้ 3 วันติด อย่าเลือกหลายข้อ เลือกข้อเดียวแต่ทำจริง ถามตัวเองตอนนี้เลย ผมกำลังติดอยู่ในปัญหา หรือผมแค่ติดอยู่ในนิสัยเดิมที่ไม่ยอมเปลี่ยน ตอบคำถามนี้ให้ตรง คุณจะเห็นอนาคตตัวเองชัดขึ้นมาก คุณไม่ใช่คนล้มเหลว คุณไม่ใช่คนห่วย และคุณไม่ได้แพ้ใครเลย คุณแค่ยังไม่ให้โอกาสตัวเองชนะนิสัยเดิมๆที่ขวางชีวิตคุณอยู่เท่านั้น วันนี้เริ่มจากแค่ก้าวเดียว พรุ่งนี้ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิม ข้อ 5 คนล้มเหลว เลือกสิ่งที่ง่ายก่อนเสมอ แล้วต้องทนเจอสิ่งที่ยากไปทั้งชีวิต คุณรู้ไหม ความจริงที่โหดที่สุดคือ คนที่เลือกความง่ายตอนนี้จะได้ใช้ชีวิตที่ยากไปทั้งชีวิต ผมรู้ว่าคุณเคยทำแบบนี้ งานสำคัญวางไว้ก่อน ดูคลิป ง่ายกว่า ตอบแชท ง่ายกว่า นั่งเฉยๆ ง่ายกว่า บอกตัวเองว่า ไว้ก่อน ง่ายที่สุด แต่พอคุณเลือกสิ่งง่ายซ้ำๆ คุณต้องเจอกับสิ่งยากที่ตามมาทุกวัน ยาก เพราะเงินไม่พอ ยาก เพราะงานทับ ยาก เพราะไม่มีวินัย ยาก เพราะสุขภาพพัง ยาก เพราะโอกาสไม่เคยเข้ามา ทุกครั้งที่เลือกง่าย คุณกำลังเซ็นสัญญาสร้างชีวิตยากในอนาคตโดยไม่รู้ตัว ทำไมเราถึงเลือกสิ่งที่ง่ายก่อนเสมอ เพราะสมองถูกออกแบบมาให้หลีกหนีความเจ็บแบบทันที และเลือกความสบายแบบเร่งด่วน instant relief อีกอย่างวัฒนธรรมรอบตัวก็ป้อนคุณด้วยคำว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำได้ นี่แหละคือประโยคที่ฆ่าคนมานับไม่ถ้วน คุณไม่ได้ขี้เกียจ คุณแค่ถูกสมอง ล่อลวง ว่าง่ายตอนนี้เท่ากับดี ทั้งที่จริงมันคือหนี้ที่จะตามมาทวงแบบโหดที่สุดในภายหลัง วันนี้คุณเลี่ยงความลำบาก 30 นาที แต่ต้องแลกด้วยความทุกข์ 30 ปี วันนี้คุณไม่กล้ารับความเจ็บเล็กๆ แต่ต้องทนเจ็บใหญ่ในอนาคต คนที่ใช้ชีวิตแบบง่ายก่อน ยากทีหลัง จะเจอสิ่งนี้แบบไม่ต้องลุ้นเลย ชีวิตติดลูป รายได้ไม่โต เป้าหมายไม่ถึง ความสุขไม่มา และสุดท้ายยอมรับชะตา ทั้งที่มันคือผลจากนิสัยตัวเองจำให้ขึ้นใจนะ คนสำเร็จถูกความยากทรมานไม่กี่นาที แต่คนล้มเหลวถูกความง่ายทรมานไปตลอดชีวิต เหมือนคุณเจอประตูสองบาน ประตูหนึ่งง่ายตอนนี้ เปิดกว้าง สว่าง สบาย แต่เดินไปนิดเดียวเป็นทางตัน ส่วนอีกประตู ยากตอนนี้ มืด หนัก ไม่ชวนเปิด แต่พอฝืนเปิด ด้านในคือเส้นทางโล่งยาวที่ชีวิตคุณฝันอยากเดินมาตลอด ผมให้เทคนิคแบบใช้จริง ไม่ขายฝัน 1. กฎ 5 วินาที สังหารความง่าย ถ้าคุณรู้ว่าต้องทำสิ่งยาก ให้นับ 5 4 3 2 1 แล้วทำทันที อย่าปล่อยให้สมองหาเหตุผลหนี 2. ชัยชนะตอนเช้าเท่ากับพลังทั้งวัน 3. เลือกทรมานแบบสั้น แทนทรมานแบบยาว ถามตัวเองง่ายๆว่า ผมอยากเหนื่อย 20 นาที หรือเหนื่อยไปอีก 20 ปี ฝึกถามตัวเองแบบนี้ทุกครั้งที่กำลังจะเลือกสิ่งง่าย สิ่งที่คุณกำลังเลือกช่วยคุณหรือขุดหลุมฝังชีวิตคุณ ผมอยากให้คุณจำสิ่งนี้ให้ลึกที่สุด ความสำเร็จไม่ได้เป็นของคนเก่ง มันเป็นของคนที่ยอมเหนื่อยก่อน ในเวลาที่คนอื่นเลือกสบาย คนที่เลือกยากตอนนี้จะได้ใช้ชีวิตง่ายในอีกหลายปี แต่คนที่เลือกง่ายตอนนี้จะต้องใช้ชีวิตยากจนกว่าจะรู้สึกว่าไม่น่าปล่อยตัวเองมาถึงจุดนี้เลย คุณมีศักยภาพมากพอ คุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด และถ้าวันนี้คุณเลือกสิ่งที่ยากเพียงหนึ่งอย่าง พรุ่งนี้คุณจะไม่ใช่คนคนเดิมอีกต่อไป ข้อ 6 บางคนใช้ข้ออ้างเล็กๆ ทำลายอนาคตใหญ่ๆ ของตัวเองทุกวัน นิสัยเดียวที่ควรเลิกก่อน คือ นิสัยโกหกตัวเอง ข้ออ้างเล็กๆ ของคุณกำลังกัดกินอนาคตที่คุณอยากได้แบบช้าๆ แต่โหดที่สุด ทุกครั้งที่คุณบอกตัวเองว่า เดี๋ยวก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก คุณกำลังเขียนใบอนุญาตทำลายชีวิตตัวเองอยู่โดยไม่รู้ตัว ข้ออ้างเหมือนสนิมที่เกาะเหล็กทีละนิด ตอนแรกไม่เห็นอะไร แต่พอรู้ตัวอีกที มันกัดจนโครงสร้างชีวิตของคุณพรุนไปทั้งแผ่น แต่คุณยังหลอกตัวเองว่า เหล็กมันแข็งแรงพอ ทั้งที่มันผุจนใกล้พังแล้ว ข้ออ้างหนึ่งคำเหมือนการหยดน้ำมันลงกองไฟ ดูเล็ก แต่พอมันติดลม มันเผาความฝันคุณจนไม่เหลืออะไรให้เก็บ และคุณยังพูดว่า ผมไม่ได้ล้ม ผมแค่พัก ทั้งที่คุณหยุดเดินไปนานแล้ว คุณมีกุญแจเปิดประตูอนาคตอยู่ในมือ แต่คุณเลือกยืนอยู่หน้าประตูแล้วพูดว่า ไว้พรุ่งนี้ก็เปิดได้ จนวันหนึ่ง คุณพบว่ากุญแจมันขึ้นสนิมจนบิดไม่ได้อีกแล้ว และคุณก็ยืนค้างอยู่ที่เดิมแบบนั้น ไม่ใช่เพราะโลกใจร้าย แต่เพราะคุณดื้อที่จะโกหกตัวเองทุกวัน ข้ออ้างไม่เคยฆ่าคุณทันที มันฆ่าช้า กัดลึก ล้มคุณแบบไม่ให้เสียงเตือน คุณคิดว่าคุณแค่พัก แต่ข้ออ้างกำลังพาคุณเดินออกจากเส้นทางชีวิตที่คุณอยากได้ ทีละก้าว ทีละก้าว โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยว่ามันพาคุณออกมาไกลแค่ไหนแล้ว หยุดประโยคโกหกตัวเองทันทีที่มันโผล่ขึ้นมา ทุกครั้งที่สมองบอกว่า เดี๋ยวค่อยทำ ให้ตอบกลับทันทีว่า ตอนนี้ หยุดมันตรงนั้นไม่ต้องคิดเพิ่ม ทำสิ่งที่คุณไม่อยากทำที่สุดก่อนเสมอ แค่ชนะตัวเองเรื่องเดียวในตอนเช้า ข้ออ้างจะหมดพลังไปครึ่งวันทันที เขียนข้ออ้างที่คุณใช้บ่อยที่สุดออกมา แล้วเผามันทิ้งในความคิด ไม่ต้องให้มันอยู่ในหัว เห็นตัวอักษรเท่ากับเห็นความจริง เห็นความจริงเท่ากับเลิกโกหกตัวเองง่ายขึ้น ความจริงคือ คุณไม่ได้พังเพราะคนอื่น คุณไม่ได้พังเพราะโชคไม่ดี คุณไม่ได้พังเพราะโอกาสไม่เข้าหา คุณพังเพราะคุณเลือกเชื่อคำโกหกในหัวของตัวเองมากกว่าความจริงของชีวิต คุณรู้ว่าต้องเริ่ม แต่คุณเลื่อน คุณรู้ว่าต้องเปลี่ยน แต่คุณผ่อน คุณรู้ว่าต้องเลิกนิสัยบางอย่าง แต่คุณปกป้องมันเหมือนเป็นเพื่อนแท้ ชีวิตคุณไม่ตัน แค่คุณทำตัวเหมือนคนที่ไม่อยากขยับแม้แต่นิ้วเดียวเพื่ออนาคตของตัวเอง ถ้าคุณยังโกหกตัวเองต่อไปแบบนี้ วันหนึ่ง คุณจะรู้ว่าสิ่งที่พังไม่ใช่โอกาส แต่เป็นศักยภาพที่คุณเคยมี และมันจะหายไปแบบไม่กลับมาอีก ความจริงมันโหด แต่หนีไม่พ้น ข้ออ้างเล็กๆ ที่คุณเลือกเชื่อวันนี้ จะกลายเป็นอนาคตใหญ่ ๆ ที่คุณไม่มีสิทธิ์ได้ในวันหน้า และตอนนั้นไม่มีใครต้องรับผิดชอบแทนคุณเลย ยกเว้นตัวคุณเองเท่านั้น ข้อ 7 คนส่วนใหญ่ล้มเหลว เพราะแพ้นิสัยตัวเอง แต่ชอบไปโทษโชคชะตา คุณเคยไหม รู้ว่าตัวเองต้องเปลี่ยน แต่ดันปล่อยให้ชีวิตเดินซ้ำรอยเดิมแบบปีที่แล้ว แล้วสุดท้ายก็โทษโชคชะตาไปเรื่อย ผมรู้ว่าคุณก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน รู้ว่าต้องตื่นเช้า แต่ก็กดเลื่อนปลุกทุกวัน รู้ว่าต้องเก็บเงิน แต่ก็เผลอซื้อของปลอบใจตัวเอง รู้ว่าต้องทำงานให้เสร็จ แต่ก็ไถมือถือทั้งคืน รู้ว่าต้องเลิกนิสัยบางอย่าง แต่ก็คิดว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม คุณไม่ใช่คนขี้แพ้ คุณแค่แพ้นิสัยเดิมๆของตัวเองต่างหาก หลายคนคิดว่าปัญหาคือไร้วินัย แต่จริงๆ มันลึกกว่า มันคือระบบความคิดที่ปลูกมาตั้งแต่เด็กว่า ผิดพลาดนิดเดียวชีวิตก็พังแล้ว เลยกลัวเริ่ม ถ้าไม่พร้อมอย่าเพิ่งลงมือ เลยรอจนไม่เคยพร้อม ทำไม่ได้ก็โทษโชคชะตา ง่ายกว่าเจ็บที่ใจตัวเอง และเป็นวัฒนธรรมที่เราโตมากับคำว่า ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวโชคดีก็ดีเอง เลยทำให้คุณเชื่อว่า การเปลี่ยนนิสัยเป็นเรื่องยาก แต่การโทษดวงง่ายกว่าเสมอ แต่ปัญหาคือ นิสัยไม่เคยโกหก มันพาคุณกลับไปที่เดิมเสมอ งานไม่คืบ ชีวิตก็ไม่คืบ ความฝันใหญ่จมเพราะพฤติกรรมเล็กๆ ความก้าวหน้าหายเพราะความผัดวันประกันพรุ่ง ความสุขไม่มีเพราะคุณแพ้ตัวเองทุกวัน ถ้าคุณไม่เปลี่ยนนิสัย ปีหน้าคุณก็ยังเป็นคุณคนเดิมในปีนี้ แค่แก่ขึ้นแต่ไม่ได้ดีขึ้น ชีวิตคุณไม่พังเพราะโลกใจร้าย แต่พังเพราะนิสัยที่คุณรู้ว่าต้องแก้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ปล่อยให้มันชนะคุณมาตลอด ผมให้ 3 เทคนิคง่ายที่สุดที่เริ่มได้วันนี้ 1. เปลี่ยนจากต้องทำให้ได้ทั้งหมด ทำให้ได้วันละ 10%ถ้าเริ่มใหญ่เกินไป คุณจะล้มเอง 2. กำจัดตัวล่อหนึ่งอย่าง ถ้ามือถือทำให้คุณเสียเวลาทำงาน เอาไปไว้อีกห้อง ถ้าของกินหวานทำให้คุณควบคุมตัวเองไม่ได้ อย่าซื้อมาตุน คุณไม่ต้องชนะโลก แค่ลดสนามรบลงก่อน 3. ทำหนึ่งอย่างให้เสร็จก่อนเช็คโทรศัพท์ แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบเหลือเชื่อ ถามตัวเองตอนนี้เลย วันนี้ผมกำลังสร้างนิสัย พาผมไปสู่อนาคต หรือกำลังสร้างนิสัยที่ทำให้ผมวนอยู่ที่เดิม ถ้าตอบไม่ได้ แปลว่าคุณต้องเปลี่ยนจริง ๆ แล้วล่ะ ผมไม่ให้คุณเปลี่ยนโลก ผมให้คุณเริ่มแค่ ชนะนิสัยตัวเองให้ได้หนึ่งอย่างภายใน 24 ชั่วโมง ตื่นให้ไวขึ้น 10 นาที อ่านหนังสือ 5 หน้า เก็บเงิน 50 บาทต่อวัน ทำงานค้างคาหนึ่งงานให้เสร็จ เดินออกกำลัง 10 นาที เริ่มเล็ก ชนะเล็ก กลายเป็นคุณคนใหม่แบบไม่รู้ตัว ให้กำลังใจแบบจริงใจ ผมอยากให้คุณจำสิ่งนี้ไว้ คุณไม่ขี้แพ้ คุณแค่ยังไม่เคยได้ลิ้มรสชัยชนะที่เกิดจากวินัยตัวเอง และเมื่อคุณเริ่มชนะนิสัยของตัวเองทีละเรื่อง โลกทั้งใบจะเลิกต่อต้านคุณ เพราะคนที่ควบคุมตัวเองได้ ควบคุมชีวิตได้เสมอ ผมเป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะครับ วันนี้เอาชนะตัวเองให้ได้แค่หนึ่งอย่างพอ แล้วพรุ่งนี้คุณจะภูมิใจในตัวเองมากกว่าที่คิด และถ้าคุณอยากเติมพลังความคิด อยากมีแรงใจเดินต่อ ผมขอชวนคุณไปฟังตอนอื่น ๆ ในช่องราชันแห่งความคิด ที่เรายังมีอีกหลายเรื่องราว ทั้งวิธีคิดของคนสำเร็จ กลยุทธ์การเงิน และแรงบันดาลใจชีวิต ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนจากวันนี้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งต่อไป สวัสดีครับ